พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อาการป่วยเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ไม่สามารถไปทำงานได้ อีกที่บริษัท ซี พี อ เซเว่นอีเลฟเว่น อีกทั้งภริยาก็ต้องทำงานทุกวันกรอบกับที่พี่สาวคือนางศศิการ สอนชูชีพได้เดินทางไปเยี่ยมน้องชายที่กรุงเทพมหานคร เมื่อเห็นสภาพและอาการของน้องชาย จึงขอตัวน้องชายกับภริยา และอาสารับน้องมาพักรักษาตัวที่บ้านสบาย และโดยมีคุณพ่อคุณแม่น้องๆได้ผลัดกันดูแล และภรรยาได้โทรศัพท์มาถามอาการ เป็นลำดับลำดับเป็นอย่างดีด้วยความรักด้วยความห่วงใย และยังนำและนอกจากนั้น นางศศิการสอนชูชีพผู้เป็นพี่สาวและคุณพ่อคุณแม่ยังได้นำ นายอาทิตย์เชตวัน ไปรักษาอาการเจ็บป่วยแบบพื้นบ้านตามที่ต่างๆที่ผู้คนบอกว่าสามารถ จะรักษาให้หายได้ แต่อาการก็ไม่ค่อยดีขึ้น จนเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาการของนายอาทิตย์ มีอาการแสบเจ็บปวดตามร่างกายตัวเกร็งเหนื่อยเหม่อลอย หายใจผิดปกติ โดยอาการทรุดลงเรื่อยๆเรียกหาภริยาพี่สาวพ่อแม่และน้องๆลูกๆน้องสาวผู้ดูแล มาตลอด พร้อมกับพ่อแม่ลูกๆเมื่อได้ยินจึงคอยดูแลและ เข้าไป ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยความสงสาร สุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกคนแทบใจสลาย นายอาทิตย์เชตวัน คนที่คุณพ่อแม่ พี่ น้องและภรรยาลูกๆรักและห่วงใยมากที่สุดและคอยดูแลมาเป็นอย่างดี ก็ได้สิ้นลมหายใจ ไปอย่างสงบ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที สิริอายุได้ สี่สิบ ปี กับ สิบสี่ วัน ยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับ พ่อแม่พี่ น้องๆภริยาและญาติญาติที่คอยดูแลเป็นอย่างยิ่ง กรรมกุศลใด ที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งนายอาทิตย์เชตวันได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งที่ต่อหน้า และลับหลังโดยเจตนาและไม่เจตนา ขออกุศลกรรมเหล่านั้น ให้ท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนำเสียซึ่งโทษให้กับนายอาทิตย์เชตวันด้วยเถิด กุศลกรรม ที่ดีอันใดซึ่งเป็นคุณงามและความดีที่นายอาทิตย์เชตวัน ได้กระทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาลส่งจิตตะดวงวิญญาณอันไพบูลย์ ให้ไปสู่สุคติภพดังเจตนาปารภ ของท่านทั้งหลายด้วยเถิด อิมินากตะปุญเยนะ ขอตั้งกัลยาณจิตอธิษฐาน ด้วยอำนาจการบำเพ็ญกุศลที่คุณพ่อคุณแม่พี่สาวภริยาลูกๆและญาติญาติทั้งหลาย ตลอดจนถึงท่านที่เคารพรักและนับถือได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงบัดนี้ กรอบกับกุศลและจิตทุกดวงของท่านที่มาประชุมกันณฌาปนสถานวัดป่าแสนสบายในที่นี้จงสำเร็จเป็นปัตตานุมัยอนุโมทนามัยบุญวิบากสมบัติอันไพบูลย์ส่งผลดลบันดาลให้จิตตดวงวิญญาณของคุณอาทิตย์เชตวัน ประสบสันติสุขในสุคติทิพยภพวิมานสมดังเจตนาอุทิศทุกประการเทิน และกาลบัดนี้ กระผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้สงบนิ่งตามอัธยาศัยตั้งจิตอธิษฐาน น้อมอุทิศส่วนกุศลจิตตะดวงวิญญาณของคุณอาทิตย์เชตวันให้ไปสู่สุคติภพดังเจตนาปรารภของท่านทั้งหลายหนึ่งนาทีด้วยเถิด